เออนี่นาย
หืม
นายเป็นเจ้าของร้านขายของนี้ใช่ไหมมีดอกไม้ไหมอะดอกไม้ฉันอยากซื้อดอกไม้ไปให้แฟนฉันอะ
ฮัลโหล ฮะ What หืม อืม What no what
เอออะไรวะดอกไม้ดอกไม้อะมีไหมอะดอกไม้มีก็แบบตุ๊กตาหมีตุ๊กตาหมี
หืม
ตุ๊กตาหมีอะมีไหม
ตุ๊กตาเลย
เออตุ๊กตาหมีอะมีไหมไม่งั้นก็ดอกไม้ก็ได้
นะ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  What no what is that I see no.
โอ้ยอะไรวะไม่โนไม่อะไรสักอย่างอะต้องการดอกไม้กับตุ๊กตาหมีเว้ยสรุปมีไม่มีเนี่ยไม่มีจะได้ไปร้านอื่น
You where you come from?
เออ Where you come from อ๋ออยู่ที่ไหนอ๋อมาจากประเทศไทย
อ้าวคนไทยเหรอครับ
ใช่ค่ะเอ้าเอ้าพูดไทยได้นี่หว่า
อ้าวพูดได้สิครับผมก็คนไทยเนี่ย
แล้วทำไมไม่ตอบภาษาไทยตั้งแต่แรกเมื่อกี้ฉันก็ถามภาษาไทยนะเว้ย
ก็ไม่แน่ใจไงว่าคนไทยหรือเปล่านึกว่าคนต่างประเทศ
ก็เห็นอยู่ว่าถามภาษาไทยจะคิดว่าเป็นคนต่างประเทศได้ไงวะ
อ้าวสมัยเนี่ยประเทศนี้เมืองเนี่ยเขามีกฎหมายอยู่เว้ยว่าต้องใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาสากลอาจจะเป็นคนของประเทศนี้มาแกล้งลองถามก็ได้เดี๋ยวก็โดนจับปิดร้านดิเพราะอย่างนั้นก็เลยลองพูดภาษาอังกฤษก่อนเข้าใจบอ
เออเข้าใจแล้วเฮ้ยคนที่ไหนวะเนี่ย
อ้าวว่าแต่จะเอาอะไรนะ
เอออยากได้ตุ๊กตาหมีหรือว่าดอกไม้หรือว่าของขวัญอะไรสักอย่างอะที่จะเอาไปง้อแฟนอ่ะ
ของประเภทนั้นไม่มีหรอกร้านเนี่ย
โอ้คุยตั้งนานแล้วของแบบนั้นไปซื้อที่ไหนได้อะแถวเนี้ย
แถวเนี้ยมันอยู่นอกเมืองต้องเข้าไปในเมืองนู่นน่ะ
เออแล้วไปยังไงอะ
ก็นั่งรถไฟไปไง
นั่งไปยังไงอะก็ไม่เคยมาต่างประเทศเว้ย
หาประเทศไกลเด้อโมโหไปหาทางคนเดียวเถอะ
โอ้ยแล้วทำไงวะเนี่ยซื้อดอกไม้ไปง้อแคโรยังไงอะ
เน่ง้อผู้หญิงอะนะจะบอกให้ไม่ต้องใช้ของหรอกใช้ความจริงใจก็พอแล้ว
เอองั้นเหรอ
เออดิผู้หญิงอ่ะเขาอยากได้ความจริงใจที่สุดแล้ว
ทุกคนสามารถดูหนังที่สร้างมาจากเกมตอนใหม่ๆแบบล่าสุดทุกๆวันได้ทางช่อง NNEXT The Series นะ search ทาง YouTube ได้เลยนะครับทุกคนครับสำหรับช่อง NNEXT The Series ก็จะมีหนังใหม่ๆตอนใหม่ๆแบบล่าสุดล่าสุดให้ทุกคนดูตลอดเลยนะก็สามารถไปดูกันได้เลยครับผมไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับความจริงใจโอเค เออ นี่มัน
<laughs>
ครับแคโรไอ้ไก่นี่ <laughs> ว่าแต่แคโรถ้าเราอยากจะถามอะไรแคโรตรงๆหน่อยแคโรจะว่าเราไหมอ่ะ
<laughs> ถามมาเลยเราบอกกายไปตั้งนานแล้วนี่ว่าเราก็ชอบคนตรงๆเหมือนกัน
เออถ้าอย่างนั้น คือเราอยากจะรู้จริงๆเลยอะแคโร ว่าตอนเนี้ยแคโรกับยาโตะ เป็นอะไรกันอยู่หรอ
เออทำไมถึงถามแบบนั้นน่ะ
ก็เรายังเห็นยาโตะคอยมากันท่า
เธอกับฉันเหมือนกับว่ายาโตะเขายังรักเธออยู่เลยนะ
โอ๊ยทำไมถึงคิดแบบนั้นน่ะไอหมอนั่นน่ะมันไม่ได้คิดอะไรกับฉันแล้วมันก็แค่แกล้งฉันไปแค่นั้นแหละ
ไม่หรอกมั้งแต่ฉันว่าเหมือนยาโตะเขายังหึงเธออยู่เลยนะ
หึงบ้าเลยเล่าหลังจากที่มันเลิกกับฉันไปก็ไม่เคยทักหาไม่เคยโทรหามันหายไปอย่างนั้นเลยอ่ะมันไม่ได้คิดถึงฉันแล้วแหละมันไม่ได้รักฉันแล้วล่ะนี่ทำไมถึงพูดเรื่องยาโตะด้วยล่ะกว่าฉันจะลืมมันได้ฉันก็เจ็บมาเหมือนกันนะฉันไม่อยากนึกถึงมันแล้วว่ะ
เออคือแค่ฉันอยากมั่นใจอะว่าเธอกับยาโตะไม่ได้รักกันแล้ว
นี่ฉันไม่รู้หรอกนะว่ายาโตะมันคิดอะไรกับฉันหรือเปล่าหรือว่ามันแค่แกล้งฉันเล่นหรือเปล่าฉันรู้แค่ว่าตอนเนี้ย ฉันอยากเริ่มต้นใหม่กับใครสักคนแล้วอ่ะ
เออแคโร ถ้าเกิดว่าเธอพูดแบบนั้นถ้าเกิดว่าเธอบอกว่าเธออยากเริ่มต้นใหม่กับใครสักคน ใครสักคนคนนั้นน่ะขอเป็นฉันได้ไหม
<laughs> แล้วอยากจะเป็นไหมล่ะ
เออก็ต้องอยากอยู่แล้วดิ ที่ฉันทำขนาดเนี้ยเธอก็รู้อยู่แล้วนี่
นี่นายชอบฉันจริงๆใช่ไหม ไม่ใช่แค่เพราะว่าอยากจะ
นี่ฉันชอบเธอจริงๆนะแคโรฉันไม่ได้คิดอะไรแบบนั้นเลยอ่ะ
<laughs> จริงหรือเปล่า
อืมฉันสามารถคบกับเธอได้โดยที่ไม่ต้องมีเรื่องแบบนั้นเลยก็ได้จนกว่าเราจะแต่งงานกันน่ะ
โห เอาแบบนั้นจริงอ่ะ
อืมฉันทำได้นะเพราะว่าฉันรักเธอจริง
เอ้ยไม่เอาเว้ยห้ามรักกันไม่เอา
เอ
ๆหืม เออ
ยาโตะ
คุณยาโต้
ไม่เอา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 รักกันไม่ได้นะเว้ยยังไม่ถึงอาทิตย์เลยบอกรักกันได้ไงวะฮะ
โอ๊ยเป็นบ้าอะไรของนายเนี่ย
เธอดิเป็นบ้าอะไรเป็นบ้าอะไรฮะพี่บอกชอบกันแล้วเหรอยังไม่ถึงอาทิตย์เลยนะเว้ย
นี่เงียบได้ไหมมันเรื่องของฉันนายไม่ยุ่งเลยด้วยวะ
เนี่ย ถึง ไม่รู้อ่ะเพิ่งเลิกกันเองอ่ะเราอาจจะกลับมาคบกันเหมือนเดิมไม่ได้นะเว้ยเราก็เคยเลิกกันตั้งหลายครั้งไม่ใช่เหรอแคโรบางทีเราเลิกกันไปเป็นเดือนเรายังกลับมาคบกันเลยอันนี้ยังไม่ถึงเดือนเลยด้วยซ้ำแคโรเธอมีคนใหม่ได้ไงอะฮะ
ก็เพราะแบบนี้ไงเพราะว่าเลิกกันกี่ครั้งต่อกี่ครั้งนายก็กลับมาง้อแล้วฉันก็จะกลับไปคืนดีนายถึงกล้าที่จะเลิกกับฉันง่ายๆเวลาที่นายโมโหเพราะว่านายคิดว่าจะกลับมาเมื่อไหร่ก็ได้เห็นฉันเป็นของตายแต่ขอโทษทีนะครั้งเนี้ยฉันอยากเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่แล้ว
โอ้ยเนี่ยไอ้ตีบ้าเนี่ยนะเพราะมันรวยเหรอเพราะมันอยู่ต่างประเทศใช่ไหมเพราะมันมีรถสปอร์ตใช่ไหมเล่าตีครั้งก่อนไม่เห็นเป็นแบบนี้เลยวะพอครั้งเนี้ยพอมาเจอคนที่ดีกว่าแม่งเลยทิ้งกันจริงๆอ่ะ
ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับกายเขาเลยเพราะว่าครั้งนี้ฉันขี้เกียจให้มันเป็นเหมือนเดิมอีกแล้วฉันเบื่อที่จะต้องรักๆเลิกๆฉันคบกับนายมาตั้งหลายปีนายเคยคิดที่จะขอฉันแต่งงานคุยเรื่องครอบครัวสร้างครอบครัวกับฉันบ้างไหม
ก็คุยนี่ก็บอกอยู่ว่าเก็บเงินอยู่อ่ะ
เก็บตั้งกี่ปีแล้วฮะยาโตะฉันเห็นนายเอาตังค์ไปซื้อมอไซค์ใหม่เอาไปซื้อแต่ของที่นายอยากได้แล้วเมื่อไหร่ล่ะจะได้สร้างครอบครัวสักที
เออนี่
ครั้งนี้ฉันจะสร้างครอบครัวก็ได้
เฮ้ย
ฉันจะสร้างครอบครัวแล้ว นะ
พอเหอะยาโตะฉันไม่อยากเชื่ออะไรนายแล้วว่ะ
ไม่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 แคโรอีกครั้งเดียวเชื่อฉันอีกครั้งเดียวนะครั้งนี้จริงๆแล้วครั้งนี้จริงๆแล้วเชื่อฉันอีกครั้งหนึ่งอีกสักครั้งหนึ่ง
ไม่ยาโตะไม่พอแล้ว
ไม่เอาไม่พอไม่พอนี่เชื่อฉันอีกครั้งนี่นะ ให้โอกาสอีกครั้งเถอะฉันขอโทษก็ได้ขอโทษทุกอย่างเลยแคโรให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งนะนะไม่เอาแบบนี้อะนะ
ไม่ยาโตะไม่
นะ
ไม่ยาโตะ
นะ
พอได้แล้ว
แคโร
พอเหอะต่อจากเนี้ยเลิกยุ่งกันเถอะนะ
ตายก็ได้เว้ยไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว
เดี๋ยวคุณยาโตะครับ
ไม่ต้องห้าม
อย่านะครับอย่านะครับ
ตายแล้วจะตายแล้วอยู่ทำไมอีกอ่ะ
โอ้ยใครก็ได้ช่วยด้วย
ไม่เอาจะตายแล้วจะตายแล้ว
เออเอ้ย ยาโตะเอ้ย
ไม่ต้องเลย
ทำอะไรของนายเนี่ย
หยุดกันอยู่ตรงนั้นเลยนะไม่ต้องเข้ามาสักคนน่ะในเมื่อได้มีหลายแล้วฉันก็ตายก็ได้เว้ย
ฟังฉันก่อนนะ เดี๋ยวฟังกันก่อนดิ
ไม่ฟังไม่ฟังเลยนั้น
โอ๊ย
ฉันจะตายให้เธอดู
โอ๊ยฉันหลอกแกเล่นเฉยๆกายเขาเป็นเกย์เว้ย
ฮะ อะไรนะ
คือว่าจริงๆแล้ววันนั้นน่ะที่นายบอกว่าเขามาเดินชนฉันแล้วก็มองตาฉันน่ะเขาไม่ได้ชอบฉันเว้ยแต่เขาชอบนายเขาไม่กล้ามองตานายเขาก็เลยมองตาฉัน
หืม
ใช่จ้ะ
อ้าวอีกายมึงเป็นเกย์จริงเหรอเนี่ย
เอ้ยใช่จ้ายาโตะคือจริงๆอ่ะเรารักนายนะ
เอออีนี่
คือเราชอบนายตั้งแต่นายมานอนโรงแรมเราวันแรกแล้วอะเราก็เลยพยายามไปเดินชนนายแต่ดันไปเดินชนใส่แคโรแทนตอนแรกคิดว่าพวกนายเป็นเพื่อนกันน่ะเราก็เลยลองไปถามแคโรแต่แคโรก็เลยเล่าให้ฟังว่าจริงพวกนายเป็นแฟนกันเราก็เลยพยายามทำใจแล้วนะแต่ตอนนี้เรายังทำใจไม่ได้เลยอะจ้ะ
เออแล้วทำไมถึงได้มาวางแผนหลอกฉันแบบนั้นน่ะ
ก็เพราะว่าฉันถามกาย กายบอกว่าไม่ได้มีทริปจองโรงแรมทัวร์ล่วงหน้าเลยนี่ แล้วกายก็ไปเช็คกับพนักงาน ชื่อคนที่จองโรงแรมน่ะก็คือชื่อนาย
เออ
สรุปยังไงเล่ามาให้หมดเลยนะ
คุณยาโตะครับถ้างั้นเดี๋ยวผมไปที่อื่นก่อนดีกว่านะครับ
ไม่ต้องเลย คุณก็อยู่ที่นี่ด้วย เล่ามา
ผมไม่เกี่ยวนะครับคุณยาโตะจ้างผมอ่ะ
เอ้ย
เล่ามายาโตะ
เออก็ไม่มีอะไรหรอกคือว่าฉันจ้างไอ้หมอนั่นมาหลอกเธอว่าเป็นหัวหน้าไกด์พาเธอมาเที่ยวที่นี่อ่ะ
โอ๊ยทำเพื่ออะไรกันวะ
เออก็
ก็เพราะว่าคุณยาโตะเขาอยากดีกับคุณไงครับก็เลยหาเรื่องอยากมาเจอกับคุณอยากมาเที่ยวกับคุณ
เออ <laughs>
มาหาดีๆก็ได้ไหมทำไมต้องทำแบบนี้อ่ะ
คือฉันอยากขอโทษเธอด้วยอ่ะ
แต่ก็ไม่อยากขอโทษตรงๆ ก็เลยว่าทำแบบนี้เป็นการไถ่โทษให้เธอดีกว่า แล้วก็จะหาโอกาสง้อเธอแล้วก็คืนดีกันด้วยอ่ะ
แล้วว่าแต่เอาเงินที่ไหนมาจ้าง เอาเงินที่ไหนพาฉันมาที่นี่ เอาเงินที่ไหนพาฉันกินฉันเที่ยวกันละเนี่ย
<laughs> ก็เงินที่ฉันเอาไปซื้อมอไซค์เงินที่ฉันเก็บไปแต่งงานกับเธอไงหมดเลย
ฮะ หมดเลยงั้นเหรอ
แต่สัญญานะกลับไปรอบเนี้ยถ้าเธอคืนดีกับฉันน่ะฉันจะรีบเก็บเงินไม่ซื้ออะไรทั้งนั้นจะแต่งงานกับเธออย่างเดียวเลย
โอ้ยแล้วอีกเมื่อไหร่จะเก็บได้ล่ะเนี่ย
เรื่องนั้นไม่สำคัญหรอกนะสำคัญที่ว่าเธอกลับมาเป็นแฟนฉันอีกครั้งนะ
สุดท้ายนะก็เห็นฉันเป็นของตายเหมือนเดิมใช่ไหม
โอ้ยไม่ใช่สักหน่อยฉันไม่เคยเห็นเธอเป็นของตายเลยแต่ฉันเห็นเธอเป็นของฉันต่างหากเรา เงียบไปเลย
ครับครับ
นี่แคโรฉันสัญญานะครั้งเนี้ยฉันจะฟังเธอมากขึ้นทำอะไรจะคิดถึงความรู้สึกของเธอมากขึ้นแล้วฉันจะเริ่มวางแผนอนาคตกับเธอแล้ว
คำพูดของนายฉันจะเชื่อได้อีกไหมเนี่ย
เชื่อได้ดิใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมกายใช่ไหมฮะ
เออใช่ใช่ใช่จ้าฉันมาถ้าเธอไม่เอาฉันเอานะแคโร
เอ้า
อ้าวฉันพูดจริงนะบอกเลย
เออใช่ครับคุณแคโรคุณยาโตะเขามาจ้างผมผมก็เห็นใจเขาเพราะว่าเขาอะดูรักคุณมากๆเลยนะครับ
พูดดีเดี๋ยวเพิ่มให้
ขอบคุณครับ
เฮ้ย
นั่นแหละแคโรฉันทำให้เธอขนาดเนี้ยเธอเห็นไอโอหรือยังอะ
ไอโอไอโอไหนอีกอะ
ก็ โอกาสที่เราจะกลับมาเหมือนเดิมอะ
โอ้ย
เออมุกอะไรวะเนี่ย
นั่นดิ
จะไม่เห็นก็ตรงนายเล่นมุกเนี่ยแหละ
ฉันก็แค่อยากให้คลายเครียดนะให้โอกาสฉันอีกครั้งนะแคโร
เออ
ให้เลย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 
ให้เลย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 
เอ้ยพอ
ยังไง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 นะ
ให้ก็ให้
หนังวันนี้จบแล้วนะครับผมขอบคุณทุกคนที่ดูตั้งแต่ต้นคลิปจนจบคลิปเลยนะและใครไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งฝากกดด้วยละกันนะครับผมและสำหรับใครนะที่อยากจะสนับสนุนนะฮะทุกคนครับให้พวกเราได้มีกำลังใจในการทำหนังจากเกมแบบนี้ไปเรื่อยลงทุกๆวันแบบเต็มเรื่องนะทุกคนครับก็สามารถสนับสนุนได้ทาง True Wallet แล้วก็บัญชีธนาคารพร้อมเพย์ตามที่ขึ้นอยู่ได้เลยนะครับก็ขอบคุณทุกคนล่วงหน้าเลยนะครับผมขอบคุณครับแล้วไว้วันพรุ่งนี้มาดูหนังกันใหม่นะครับผม